ตัวพลาสมาครับมันก็คือการที่เราต้องเจาะเลือดใช่ไหมเจาะเลือดแล้วก็เอาไปเข้าเครื่องปั่นคือด้วยความที่มันหนึ่งคือเพิ่มความชุ่มชื้นใช่ไหมแล้วก็มันเพิ่มการสร้างเซลล์ใหม่ครับเพราะฉะนั้นคือรูขุมขนเนี่ยยิ่งดู soft ลง
สวัสดีค่ะ แก้วนะคะ จรีนาสิริสิงห์หรือว่าแก้ว ซาซ่าค่ะ พอดีแก้วเพิ่งไปเที่ยวทะเลมานะคะ ไปตากแดดมาหน้าแห้งมากๆเลยค่ะ แล้วก็ทาครีมไม่ค่อยติดนะคะ อยากจะให้คุณหมอเนี่ยช่วยแนะนำว่าทำยังไงอะไรได้บ้างนะคะ เพื่อที่จะเพิ่มความชุ่มชื้นให้หน้านะคะ วันนี้นะคะคุณหมอแนะนำให้ทำตัว Plasma Boost ค่ะ
ตัวพลาสมาครับมันก็คือการที่เราต้องเจาะเลือดใช่ไหมเจาะเลือดแล้วก็เอาไปเข้าเครื่องปั่นพอปั่นมานะครับเราก็จะเอาตัวพลาสมาคือ part ที่เป็นน้ำเลือดนะครับซึ่งเขาเชื่อว่าตัวเกล็ดเลือดเนี่ยมันจะมีตัวสารกลุ่ม growth factor เยอะซึ่งมันสามารถเพิ่มการสร้างเซลล์ใหม่ได้ครับเพิ่มการเหมือนเร่งการสร้างเซลล์ผิวใหม่เนาะซ่อมแซมผิวเก่าที่มันเริ่มเสื่อมสภาพแล้วก็เรื่องความชุ่มชื้นด้วย
ฝากให้ใครนะคะที่ยังไม่เคยมาที่ W นะแล้วก็คิดว่าอยากจะมาแบบว่าเพิ่มความสวยของแบบผิวอะไรเงี้ยแล้วก็ทำให้ผิวแข็งแรงนะคะ ก็ลองมาที่นี่ดูนะคะ ที่นี่แก้วไว้ใจเขาเพราะเขาเป็นโรงพยาบาลนะคะ แล้วก็มีคุณหมอพี่ๆทุกคนก็น่ารักนะคะ แล้วก็ดูแลดีด้วยค่ะ